คุณครับ ช่วยเขยิบไปทางซ้ายหน่อยได้ไหมครับ
ใจเราจะได้ตรงกันเหรอคะ
เปล่า แฟนเราจะนั่ง
หลบสิชะนี
โทรศัพท์กูมีปัญหาว่ะ ทำไงดีวะ
ถ้ามันมีปัญหานะมึงก็ใส่แม่งเลยดิ เฮ้ยไอโทรศัพท์มีปัญหากับเพื่อนกูเหรอวะ เออ
เมื่อวานกูโดนหมากัดมาว่ะ
ใครนะ
กูเนี่ย คือกูอะเดินไปซื้อข้าวที่ร้านนมสดมาเว้ย ขากลับอะป้าข้างบ้านแม่งปล่อยหมามา แถมเห่าใส่กูด้วย แล้วยังบอกกูด้วยว่าหมาไม่กัดหรอก มันอยากเล่นด้วย ไม่ต้องกลัว สักพักพอมันเห็นข้าวที่กูซื้อมา แม่งกัดกูเลย
สรุปใครวะ
ก็บอกว่า
ใครถาม เอาเฮ้ยไปไหนอะ อ้าวการว่าไง เรียนอยู่ไม่ใช่เหรอ มาไงเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า เออ
Oh God, please, no! No!
วันนี้ฝนตกนานมากเลยนะครับ
อืม ก็ดีนะ ฉันจะได้ยืนข้างคนที่ชอบนานๆไง
โธ่อย่าล้อเล่นกันสิครับ คุณมิวชอบผมจริงเหรอ
จริงสิ
ตอบเร็วเวอร์
อะไร ทำไมอยู่ๆถึงถามล่ะ
เปล่านี่ครับ ก็แค่ถามเฉยๆ อืม ผมก็ชอบคุณมิวเหมือนกันครับ เอ่อ
หึ เมื่อกี้นายพูดอะไรหรือเปล่า
ปะเปล่านี่ครับ
งั้นเหรอ
<laughs>
นึกว่านายพูดว่า ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะ อะไรแบบนี้ซะอีก
รู้อยู่แล้วเหรอครับ
ฮะ รู้อะไรเหรอ
ก็เรื่องที่ผมบอกชอบคุณไง
อ้าว เมื่อกี้นายพูดงั้นจริงเหรอ เอ๊ะ
ฮะ เฮ
เอ๊ะ
้ อืม อะ ฝนหยุดตกแล้วนะครับ
อืม
夜の街迷いしけがれの乱暴。どこから。